สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับไปดูเลยดีกว่าครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมครับจะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับแล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับโอเคครับ2คู่ในค่ำคืนวันนี้ครับคู่แรกครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ทีมอย่างยูเว่ไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างนาโปลีครับสำหรับทีมอย่างยูเว่นะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ8เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมเซเรียอิตาลีชนะรวดทั้ง8นัดนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับถือว่าสถิติเกมรับเหนียวแน่นมากๆวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างนาโปลีก็ดีไม่แพ้ยูเว่ครับเพราะว่า13เกมหลังสุดในการเล่นเกมเซเรียอิตาลีชนะคู่แข่งไป12แพ้ไป1เกมเท่านั้นครับสถิติในการเล่นในบ้านตัวเองในเกมนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับชนะคู่แข่งมา6เกมติดต่อกันนะครับคู่นี้ดีกับดีมาเจอกันนะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสสูงนะครับที่จบลงด้วยผลเสมอดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปดีกว่านะครับคู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างกาลาตาซารายไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างฮาเทสปอร์ทีมอันดับที่16ของตารางครับคู่นี้นะครับทีมอย่างกาลาตาซารายผลงานโดยรวมช่วงหลังชนะในลีกมา7นัดติดต่อกันผลงานดีมากและก็สถิติในการเล่นในบ้านตัวเองในเกมลีกครับ6นัดหลังสุดชนะคู่แข่งไป5เสมอ1ครับนักเตะตัวหลักๆวันนี้ที่จะลงเล่นนะครับนำทัพโดยดิสเมอร์เทนนะครับโกมิดรวมไปถึงบูรักยูมาร์จะเป็น3ประสานในเกมรุกวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างฮาเตสปอร์ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ7เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับคู่นี้นะครับกาลาตาซารายเกมนี้ฟอร์มกำลังดีได้เล่นในบ้านด้วยที่สำคัญในวันนี้ครับพวกเขาต้องการ3แต้มนะครับเพราะในเวลานี้กำลังลุ้นคู่แชมป์อยู่กับทางเฟเนบาเช่และอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับดังนั้นทุกแต้มหลังจากนี้ไปถือว่าสำคัญมากๆสำหรับทีมอย่างกาลาตาซารายครับดังนั้นเกมนี้กาลาตาซารายเล่นในบ้านก็เชื่อพวกเขาจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมครับ 02:45 เชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสครับแล้วก็ในช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงเชียร์ทีมอย่างกาลาตาซารายไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับและอยากจะได้โครงการ3โครงการ4นะครับตัว V แบบเน้นๆนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ